ไอ้เชี่ยของจริงปะเนี่ย รถไฟจอดให้รถผ่าน เฮ้ย เป็นไปได้ยังไงวะ รถไฟจอดให้รถมอไซค์กับรถยนต์ไปก่อน เฮ้ย มันมันใช่เหรอวะ อันนี้ภาพจริงไม่ได้เมคอะไรขึ้นมาเลยนะฮะ ดูดิ รถไฟจอดให้มอไซค์ไปก่อน เฮ้ย พวกมึงไม่มีวินัยกันเกินมาแล้วนะ วินัยพวกมึงไม่มีกันแล้วนะ ดูดิ ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนที่ถ่ายคลิปนี้เก็บไว้เป็นไวรัลนะครับผม โหสุดจริง ๆ ดูดิ เห็นสัญลักษณ์ไม้แดงไหม เห็นสัญลักษณ์ไม้แดงกระพริบไหม นั่นหมายความว่ารถไฟกำลังจะข้ามสู่รางนี้นะครับ แต่ดูสิ่งที่รถยนต์แล้วก็รถมอเตอร์ไซค์เขาทำนะครับ งามหน้าจริง ๆ ประเทศไทยดู ตำรวจออกมายืนแล้วมึงยังไม่ไปกันอีกอะดูดิ เฮ้ย พี่ตายเถอะ เกินไปแล้วนะครับ คนไทยครับ เกินไปแล้ว เกินไปแล้วอันนี้เกินไปจริง ๆ นะครับ ฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ จัดการแม่งนาทีหมั่นไส้ว่ะ